สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าว SU Breaking News ค่ะ เย้ รายงานสดตรงจากขั้วโลกใต้ เจ้าติดประเด็นด่วนประเด็นร้อนไปกับดิฉัน มิตรปุกปุยค่ะ ตอนนี้นะคะ สายข่าวของเราได้รายงานเข้ามาแล้วค่ะว่า มีกลุ่มนักศึกษา วิชาศิลปากรสร้างสรรค์จำนวนหนึ่งนะคะกำลังรวมตัวกันทำอะไรบางอย่าง การเคลื่อนไหวของพวกเขา ในครั้งนี้มีจุดประสงค์อะไรกันแน่ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ดังนั้นไปค้นหามันด้วยกันเลยค่ะ
Hi คุณมิส ฉันสายลับซีที่เข้ามาแฝงตัวในกลุ่มนักศึกษา SU พวกเราทราบมาว่าเขากำลังดำเนินโปรเจกต์ลับบางอย่างอยู่ และนี่คือทุกสิ่งที่ฉันค้นพบ โปรเจกต์ลับสุดยอด ฉันไปรู้มาว่าพวกเขากำลังเปิดเพจเหลาเรื่องศิลปากรล่ะ เพจนี้น่ะนะ เป็นเพจที่ลงคอนเทนต์มากมายเกี่ยวกับศิลปากร ไม่ว่าเหลาสยอง เหลาบอกต่อ เหลาความเชื่อ หรือตลอดไปจนถึงเหลาคณะ มากมายเกินกว่าที่ทุกคนจะจินตนาการเลยล่ะ มาดูคอนเทนต์ที่พวกเขาลงกันดีกว่า คอนเทนต์ที่เขาลงจะลงโดยการแบ่งเป็นแฮชแท็กเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหา เหลาแรกคือเหลาอร่อย แนะนำร้านอาหารคาเฟ่ที่มีรสชาติอร่อยและสวยงามรอบมอของเรา เหลาสยอง เล่าเกี่ยวกับตำนาน ผีสิง หรือว่าเรื่องราวสยองขวัญ ไม่ว่าจะสาวห่มสบาย หรือว่าผีประจำหอใน เหลาคณะแนะนำและให้ข้อมูลเกี่ยวกับคณะต่างๆ เหลาเกรดม.ศิลป์ ประวัติศาสตร์เรื่องเล่าความเป็นมาของมหาวิทยาลัย รวมถึงอาคารต่างๆในมอของเรานั่นเอง เหลารอบมอ จะเป็นเกี่ยวข้องกับกิจกรรมและการเดินทางต่างๆ เหลามาต่อไปจะเป็นการตอบคำถาม ใครสงสัยอะไรถามได้และพวกเราจะมาตอบ เหลาบอกต่อเป็นการประชาสัมพันธ์ข้อมูลทั้งในมหาวิทยาลัยและนอกมหาวิทยาลัย เหลาความเชื่อ จะเป็นเรื่องราวที่เราพูดกันปากต่อปาก ว่ากันว่า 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 หมดแล้วล่ะ ขอบคุณนะคะ
โห น่าสนใจมากเลยค่ะสำหรับใครก็ตามที่อยากติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆ น่าสนใจสไตล์เด็กศิลปากรนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่หน้าเพจตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ยังมีคอนเทนต์ใหม่ๆ รอส่งตรงถึงทุกคนอยู่นะคะ แล้ววันนี้ก็จบกันไปแล้วค่ะ กับการรายงานข่าว by Miss ปุกปุยในครั้งนี้ หวังว่าครั้งหน้าจะมีโอกาสได้พบกันใหม่ แล้วเจอกันบนหน้าเพจเหลาศิลปากรนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ